หน้า 1 ชื่อ ลักษณะ และส่วนต่างๆของร่างกายของมนุษย์ สัตว์ และพืช วาดจมูกกับตา และระบายสีส่วนต่างๆของร่างกายให้สวยงาม จมูกของเด็กหญิงหายไป วาดจมูกให้เด็กหญิงกันค่ะ จมูกมีไว้หายใจและดมกลิ่นต่างๆ วาดตากลมๆให้กับเด็กชายและเด็กหญิงด้วยนะคะ ดวงตาทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ ระบายสีลิ้นที่ทำให้เรารับรู้รสอร่อยและทุกรส ระบายสีใบหู เราใช้หูฟังเสียงต่างๆ เด็กๆชี้ที่ใบหูของตัวเองได้ไหมคะ แล้วก็ระบายสีในภาพเลยค่ะ และระบายสีภาพอะไรคะ ระบายสีภาพมือที่ทำให้เราหยิบจับสิ่งต่างๆได้ และระบายสีผิวหนังที่ทำให้เรารับรู้สัมผัสต่างๆได้ ว้าว เสร็จแล้วสวยจัง ทำแบบฝึกเสร็จแล้วดูที่มุมบนด้านขวา เด็กๆคิดว่าผลงานนี้เป็นอย่างไรคะ เลือกระบายสีในภาพเลยค่ะ ดีมาก พอใช้ หรือปรับปรุง แล้วพบกันใหม่ในแบบฝึกต่อไปค่ะ